อยากให้กําลังพลเราฉลาดใช่ไหมจับนั่งสมาธินะรู้ลมหายใจเพื่อให้นิวรณ์ห้าดับปัญญามาเองทีนี้สั่งซ้ายซ้ายสั่งขวาขวาไปสั่งให้ทําอะไรวางแผนวางอะไรฉลาดหมดเลยลูกน้องฉลาดมีลูกน้องฉลาดดีไหมดีนะมีลูกน้องเป็นโสดาบันดีไหมดีนะเพราะโสดาบันนี่ผู้เจ้าบอกจะเป็นคนขยันไม่ใช่ขี้เกียจมุมมองต่างกัน นะบางทีเราบอกโอ้คนนะเข่งาศาสนาคําสอนสงสัยจะขี้เกียจนะจริงๆไม่ใช่ผู้เจ้าบอกคุณธรรมโสดาบันเลยว่าจะขวนขวายในกิจน้อยกิจใหญ่ที่สมควรกระทําขณะเดียวกันความเพ่งเล็งกล้าในอธิศิลสิกขาอธิจิตตสิกขาที่ปัญญาสิกขาก็มีอยู่แก่เขาคนนี้ก็จะระมัดระวังนะสินของตัวเองทําให้ดี ไม่ขาดทะลุด่างพร้อยอย่างนี้กลาเป็นงานคนนี้จะดีที่สุดน,นี่คือเหตุห้าประการของการสมปรารถนาอยากปรารถนาอะไรแล้วได้ไม่ต้องไปวิ่งปนบานสารกล่าวอะไรสะดอกเคราะห์ต่อชะตาไม่ต้องไม่ต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลกประพฤติกายวาจาใจของเราตามคุณธรรมที่ผู้เจ้าบอกนี่แหละจึงถามว่าเชื่อใคร วันนี้เชื่อใครนะอยากจะสอบผ่านเด็กนักเรียนเดี๋ยวนี้ก็ไปบนกันอย่าว่าแต่เดี๋ยวนี้เลยแต่ก่อนอาตมาก็บนเหมือนกันนะจะสอบเข้าอะไรนี้ก็เอาสั้นหน่อยนะดูหนังสือมาแล้วก็ไม่มั่นใจกันพลาดนะแต่พระเจ้าบอกว่าไม่ใชนะ่สุขทุกข์และกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลน,นะ กายกรรมวจีกรรมมนโนกรรมต่างหากพระองค์บอกว่าคนเราเป็นข้าราชการก็เพราะกรรมนี่พระศาสดาบัญญัติเลย